สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์ดินแดนแห่งความสุขสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจของคนลูกทุ่ง <laughs> อยู่กับข่อยคือเก่าเอาหัวเราะเข่ารายการแต่ละคนมันมีความสุขเนี่ยแม่โอ้โหวันนี้จะได้เจอกันนะคะกับศิลปินนะคะรับเชิญมาพูดคุยในรายการพี่โจนัสแอนเดอร์สันมีความสุขตีฝรั่งอย่างหน้าตาก็ดีว่าวไทยก็แข็งสูอ่านะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะที่เราจะมาอัปเดตกันนะคะกับข่าวในวงการเพลงลูกทุ่งนะคะ เอ็ม วี เพลงฮิตนะคะจะได้ชมทั้งเก่าทั้งใหม่รวมถึงภาพจากคอนเสิร์ตเวทีไทยที่คุณคิดถึงอีกด้วยนะคะเรามาเริ่มต้นความสุขกันในช่วงแรกนี้เลยดีกว่านะคะกับลูกทุ่งไทยแลนด์ฮิตนะคะสองเพลงนะคะจากศิลปินเด็กน่ารักน่ารักนะคะคนแรกน้องกาเนตเซราปีกับเพลงแมงตับเต่าเด้อจ้าฝนลงขนาดนี้แมงตับเต่าหลายเด้อจ้าและอีกหนึ่งคนคือน้องพึ่งหวานทีวีมิวสิกกับเพลงปอขี้ไก่โป่พร้อมแล้วไปชมความน่ารักด้วยกันเลยค่ะ
เสาร์อาทิตย์ของชีวิตชาวนา ต้องไปลกกาซอยอีพ่ออีแม่โอ๊ะบ่ได้ซอยดอกแค่ไปอ่อนอวยอยู่ที่กันแพ้ส่งกำลังใจให้แม่ ลกกาอีแม่สู้สู้อีแม่สู้ตายอีแม่ไหวลายสู้ตายสู้สู้ ถึงว่าสิเป็นเด็กน้อยก็อยากสิซอยให้แม่ภูมิใจ ไปหาเรากินเถียงกันไหม มาทำเราแม่ของเราไง ไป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 ค่ะ ถ้าไปหาแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าที่สิเอาแมงซอนแมงขี้ซอนแมงขี้ซอนมันเขียดขาคำเขียดขาคำเขียดขาคำตัวเทียงเทียงหน้าน้อยเทียงหน้าน้อยเทียงหน้าน้อย แมงตับเต่าออกลูกอยู่ข้างล่างจักแมงอีหยังแมงจีนูนแมงจีนูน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  เสาร์อาทิตย์ของชีวิตชาวนา ต้อง ไปลบก้าซอยอีพ่ออีแม่โอ๊ะบ่ได้ซอยดอกแค่ไปอ่อนอวยอยู่ที่กันแพ้ส่งกำลังใจให้แม่ ลบก้าอีแม่สู้สู้อีแม่สู้ตายอีแม่ไหวลายสู้ตายสู้สู้ ถึงว่าสิเป็นเด็กน้อยก็อยากสิซอยให้แม่ภูมิใจ ไปหาเรากินเถียงกันไหมมาทำเราแม่ของเราไงไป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 ค่ะ ก็ไปหาแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าอีสิเอาแมงซอนแมงขี้ซอนแมงขี้ซอนนั่นเขียดขาคำเขียดขาคำเขียดขาคำก็เทียนเทียงนาน้อยเทียงนาน้อยเทียงนาน้อยแมงตับเต่าออกลูกอยู่ข้างล่างจักแมงอีหยังแมงจีนูนแมงจีนูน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  ถึงว่าสิเป็นเด็กน้อยก็อยากสิซอยให้แม่ภูมิใจ ไปหาเรากินเถียงกันไหมมาทำเราแม่ของเราไงไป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 ค่ะ ก็ไปหาแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าอีสิเอาแมงซอนแมงขี้ซอนแมงขี้ซอนนั่นเขียดขาคำเขียดขาคำเขียดขาคำก็เทียนเทียงนาน้อยเทียงนาน้อยเทียงนาน้อยแมงตับเต่าออกลูกอยู่ข้างล่างจักแมงอีหยังแมงจีนูนแมงจีนูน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 ก็ไปหาแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าแมงขี้เต่าอีสิเอาแมงซอนแมงขี้ซอนแมงขี้ซอนนั่นเขียดขาคำเขียดขาคำเขียดขาคำก็เทียนเทียงนาน้อยเทียงนาน้อยเทียงนาน้อยแมงตับเต่าออกลูกอยู่ข้างล่างจักแมงอีหยังแมงจีนูนแมงจีนูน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 
โอ้ยซุปปอขี้ไก่เอ้ยย่างก็บ่เบิ่งเนาะ
ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ยังบ่ทันโตเป็นสาว หน้าขาวพลัน ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ล้างถ้วยยังบ่ทันลอน ถูบ้านยังบ่ทันเกลี้ยงกันหนูยังเป็นเด็กน้อย ก็แต่ว่ามือใดมือหนึ่งขันหนูได้ใหญ่เป็นสาวขึ้นมา หนูสิไปไปเป็นดาราย้อนมั่นใจว่าหน้าตาหนูดี บ่สั้นกับประกวดนางงามคิดว่ามงกุฎบ่หลุดมือดีดี เป็นเด็กน้อยก็ยังหน้าตาดีขันใหญ่เป็นสาว ก็คิดเบิ่งเอาตีละ ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ยังบ่ทันโตเป็นสาว หน้าขาวพลัน ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ล้างถ้วยยังบ่ทันลอน ถูบ้านยังบ่ทันเกลี้ยงกันหนูยังเป็นเด็กน้อย แต่ว่าลังเทือหนูก็อยากเป็นหมออยากเป็นสอสอหนูอยากเป็นครูความฝันหนูก็หลายอย่างคักฝันหนูก็ยังบ่ฮู้สิได้เป็นอันใดตอนนี้หนูเลยตั้งใจเรียนขยันหมั่นเพียรเล่าเรียนตั้งใจ ให้หนูจบมัธยมยามได้ พุ่นลา คอยจังว่ากัน ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ยังบ่ทันโตเป็นสาว หน้าขาวพลัน ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ล้างถ้วยยังบ่ทันลอน ถูบ้านยังบ่ทันเกลี้ยงกันหนูยังเป็นเด็กน้อย บ่ฮู้จักดอกความหักบ่มีไผมามักยังบ่หักผู้บ่าวก็ยังบ่ทันได้ไงเป็นสาวหนูบ่ได้เฝ้าเรื่องนี้ดอกเด ตอนนี้สิ่งที่โฟกัสคือสิสอบจังใดให้มันได้เกรดเอ อีแม่สัญญาว่าสิเป็นหลักคันใดเกรดเอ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  สิพาไปเลี้ยงหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ยังบ่ทันโตเป็นสาว หน้าขาวพลัน ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ล้างถ้วยยังบ่ทันลอน ถูบ้านยังบ่ทันเกลียงกันหนูยังเป็นเด็กเนาะอ้อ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 
พึ่งหวาน เดี๋ยวแม่จะพาไปเลี้ยงหมูกระทะเด้อ
ฮะ เย้
เก่ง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 
ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ยังบ่ทันโตเป็นสาว หน้าขาวพลัน ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ล้างถ้วยยังบ่ทันลอน ถูบ้านยังบ่ทันเกลี้ยงกันหนูยังเป็นเด็กน้อย
โอ้โห เด็กสมัยนี้เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะช่วงนี้เบรกก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าไอ้หนุ่มลาบก้อยต้อยหมวกแดงแน่มีข่าวมาฝากกันจ้าแฟนๆของพี่ต้อยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดสักครู่เดียวที่นี่ลูกทุ่งไทยแลนด์ค่ะ